ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineCandy นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับเกม Ragnarok Online นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับอาชีพ Rune Knight ทั้ง 4 สายนะครับประกอบไปด้วยนะครับสายตีธรรมดานะสาย cri นั่นเองนะครับสายEdition Break หรือว่าสาย IB นะครับสายหอกนะครับแล้วก็สายพ่นนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะคลิปนี้ก็มาเป็นแนวทางกับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นนะครับจำเวล175กันนะโดยคนที่เพิ่งมาใหม่ด้วยไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยในงบสายฟรีเลย ชุดตั้งต้นเลยครับเพื่อมาเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับก็ใครจะไปต่อยอดอะไรยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะฮะ
แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างคงไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world.
เดี๋ยวเรามาดูสายแรกกันก่อนดีกว่านะง่ายๆเลยสายดาบครีนะฮะสายคลาสสิกที่ทุกคนต้องเล่นนะครับเมื่อตอนเริ่มเกมมานะไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับผมจะใส่ดาบบวก13นะที่เขาแจกเลยนะครับชุดเป็นชุดกายภาพระยะประชิดนะครับก็ตามที่แจกเลยนะเป็นชุดเซตตามนั้นเลยนะ หมวกเป็นไลเวิร์ดนะตามที่แจกนะตอนนี้เวล175นะส่วน costume นะเราก็จะอัพenchant เป็น Rune Knight Stone เวอร์ชันที่2นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ status นะครับผมจะเน้นไปที่ cri หรือว่า luck นั่นเองนะ120นะครับแล้วก็ strength 120นะ ไม่ใช่ cri ดิค่า luck โอเคแล้วก็เพิ่มความตีไวด้วย100นะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมอัพแค่นี้นะจริงๆมันทำตีไวให้ได้193ได้นะแต่ว่าผมขอมารีวิวแบบตั้งต้นเลยแล้วกันนะส่วนชุดคอร์สต่างๆเนาะอันนี้ก็ชุดฟรีที่ ได้จากกิจกรรมเอาเหรียญ booster ไปแลกนั่นแหละฮะไม่มีอะไรมากงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับก็อยู่ในห้องไข่ที่เรียบร้อยนะเอาไว้ทดลองตีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าสายคีจะประมาณไหนนะครับนี่ฮะเราก็ buff ไปหมดนะนี่กด buff ให้หมดนะครับแล้วก็นี่ฮะยาแดงยาเร่งนะ buff กันอยู่แล้วแล้วก็มี หินนะ buff หิน rune ไปสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะหินทูลซันนะเราขาดไม่ได้นะเพราะว่า damage จะหายไปเยอะมากนะตีปกติประมาณ 5,000 แต่ถ้า buff ก็จะมาตีประมาณ3เท่านะตอนนี้ติดคีประมาณ 14,000 นะ มี 14,000 แล้วมีโอกาสนะครับนี่ฮะทำ damage 2.5 เท่าด้วยนะสำหรับหิน rune นี้นะ ก็มีโอกาสติด 35,000 นอกจากนั้นนะครับเอฟเฟกต์ของดาบนะครับนี่เลย มีโอกาสสูงที่จะใช้งาน skill Sonic Wave นะครับอ้าว แล้วก็ทางฝั่งของนี่ฮะตรงนี้ด้วยนะ มีโอกาสเล็กน้อยทางฝั่งของคอร์สนะ มีโอกาสเล็กน้อยที่ใช้งาน skill Edition Break เวล3ด้วยอัตโนมัตินะ แต่ถ้าเราเรียนรู้ เวลเต็มก็จะใช้เวลเต็มแทน เป็นไง แต่ตรงนี้นะครับจะบอกว่ามันค่อนข้างจะช้าขัดใจคนดูนะ จะบอกว่าคนดูสามารถไปพัฒนาต่อได้นะ ให้ตัวเองตีไวเป็น 193 นะครับ 193 อะไรปุ๊บ มันก็จะตีเร็วขึ้นนะ พอตีเร็วปุ๊บ โอกาสออก Sonic Wave กับ Edition Break ก็จะถี่ขึ้นนะครับ นี่ฮะ Sonic Wave ก็ประมาณเท่าไหร่อะ ไม่ติดคีถ้าติดคีก็ 202,000นะครับ ก็ Sonic Wave patch ปัจจุบันนี้ก็คือ มีโอกาสติดคีด้วย อาจจะงงว่าผมบ่นอะไรสมมติว่าเราปาธรรมดา อันนี้ก็ติดคีนะ ถ้าไม่ติดคีจะอยู่ประมาณ 140,000ช่างมาเถอะ มันติดคีทุกรอบเลย ตอนนี้คีผม 87 ละ เยอะมากๆเลยนะ นี่ฮะ ก็ตีประมาณ 14,000 15,000 ถ้าติด damage 2.5 เท่าก็เป็น 35,000แล้วก็ Sonic Wave อยู่ที่ประมาณ 20,000 200,000 กว่าๆแล้วก็ Edition Break นี่ฮะ 200,000 ยิ่งตีไวยิ่งออกถี่นะครับ อันนี้คือสายแรกนะ สายที่2นะในตัวเดียวกันนะ ผมจะแนะนำเรื่องสาย Edition Break นะครับ จะมาดูว่ามันเล่นได้ไหม Edition Break เนี่ย ถ้าของครบเซตนะครับ เอาเป็นว่าถ้าตัดพวกนี้ออกไปนะ สมมติว่าไม่ใช่ของผมเป็นชุด อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ Edition Break อ่ะสามารถลด cooldown ได้นะ ปิด cooldown ได้นะ free cast time หมดไป ก็ทำให้สามารถไล่แบบรัวๆได้เลย แต่ถ้าเป็นชุดสายฟรีนะครับ ตอนนี้มันทำไม่ได้นะ มันได้แค่นี้จริงๆนะ ได้แค่ระเบิดทีละ 200,000นะครับ ก็ สำหรับใครปิดมอนในฮิตเดียวได้ หมายถึงว่าถ้ามอนเลือดไม่ถึง 200,000เราก็สามารถแบบวิ่งไปตรงนี้ก็ได้ระเบิดตุ้ม แต่บอกเลยว่า 175 บวกนี่เลือดมอนไม่ต่ำกว่า 2 ล้านนะ <laughs> บอกเลยว่าอันนี้ก็แนะนำไปเลยว่าสาย Edition Break ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ กับงบสายฟรีนะ Edition Break เล่นในสายฟรีไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมมาแนะนำอันนี้สายที่2แล้วนะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันผสมหรือเปล่า ก็คือด้วยความที่ อัพ status เหมือนกันแหละ Strength Dex Luck อะไรประมาณนี้นะ เพราะงั้นถ้าไปดูช่องคนเก่งๆนะ เราพิมพ์ไปหาได้เลยนะครับ rune สาย IB โอ้โห บางคนแบบเก่งมากลด free cast time แบบระเบิดรัวๆระเบิดตีเหมือนตีไวกว่าผมตีอีกระเบิดไวกว่าที่ผมตีอีกนะ เพราะงั้นนะครับสาย Edition Break เป็นสายที่นิยมเป็นอันดับต้นๆของ Rune Knight นะ แต่ว่าค่อนข้างจะใช้ของเยอะพอควรนะ เพราะงั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูว่า สายฟรีมันเล่นไม่ได้นะฮะ พอมันจะระเบิดแต่ละที cooldown นานเกิน แต่ว่าสายฟรีเล่นง่ายสุดก็คือสายครีฮะไม่ต้องคิดแล้วตีอย่างเดียวเลย เรียบร้อย ถ้าตีไว193บอกเลยว่ามันนะ มาว่ากันต่อสายที่3เนี่ยสาย rune พ่นนะ นี่ฮะเป็น rune พ่นแบบแท้ๆนะก็จะมี2 skill แหละพ่นน้ำกับพ่นไฟง่ายแต่ patch นี้นะครับการที่เรากดหินธาตุนะครับไม่ใช่กดหินธาตุดิการที่เรากดหิน rune บังหิน rune นะครับจะสามารถเปลี่ยนธาตุ ไฟให้เป็นธาตุแสงได้ไหมนี่กดใจแอนโกเนี่ย เปลี่ยนธาตุไฟเป็นธาตุแสงเป็น skill พ่นไฟเนี่ยเป็น skill ธาตุ holy นะ ธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ของน้ำก็จะเปลี่ยนได้นะเป็นธาตุ ghost ก็ได้นะเป็นธาตุธรรมดานี่ฮะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่ที่เราจะไปเวลแหละว่าง่ายๆนะ ข้อดีของ สายนี้ก็คือค่อยสรุปดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะเอาเป็นว่าหลักๆ skill มีอยู่2 skill อะก็คือพ่นไฟแล้วก็พ่นน้ำแค่นั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในห้องไข่กันเลยดีกว่า สำหรับ rune สายพ่นนะครับจริงๆ skill ไม่มีอะไรมากนะมีแค่พ่นน้ำพ่นไฟแค่นั้นแล้วไม่มีอะไรมากนะ buff จริงๆก็ buff ก็ได้ไม่ buff ก็ได้นะแต่ spear demo เนี่ยจะทำให้เวลาเราเคลื่อนที่เราจะไม่กระตุกนั่นเองนะเวลาโดน creep ตีผมเรียก creep ซะงั้นเวลาโดน monster ตีนะครับเราจะไม่กระตุกนะฮะก็ skill มี2 skill ฮะพ่นไฟฮะ แล้วก็พ่นน้ำฮะ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่า ฝั่งหนึ่ง damage 20,000อีกฝั่งหนึ่ง damage เป็นแสนอันนั้นขึ้นอยู่กับการแพ้ธาตุกันนะครับเพราะงั้นเวลาเราจะเก็บเวลนะครับเราก็แค่ไปธาตุที่เราชนะเท่านั้นเองนะครับตอนนี้สำหรับ item เดี๋ยวบอก item ก่อนผมก็ลืมแนะนำเลยสำหรับ status นะผมจะอัพเป็น INT VIT แล้วก็ DEX ก็ง่ายๆเพื่อทำ fix cast time ให้หมดไปนะ INT VIT ก็ทำให้เราพ่นแรงขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับ item ก็เหมือนกันฮะใส่เป็นเซตฟรีเหมือนกัน นี่เลยฮะก็เป็นหอกบวก13นะเพราะว่าจะเพิ่ม damage ของการ พ่นให้เรานะก็คือเพิ่ม damage การพ่นให้เรานะครับแล้วส่วนชุดเนี่ยจะเป็นกายภาพระยะไกลนะครับเพราะว่าการพ่นเนี่ยมันเป็น damage ระยะไกลนะจริงๆก็ไม่เชิงว่ากายภาพมันคือ damage กายภาพแบบพิเศษนะครับเพราะว่ามันไม่ได้คิดเกราะป้องกันหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเลือดและ mana เรานั่นเองนะครับ เพราะงั้น damage เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจ มาโจมตีเวทเราไม่ต้องสนใจฮะเราสนใจแค่เลือดก็พอนะเลือดกับ SP ก็พอนะ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับสายพ่นนะณปัจจุบันนะครับก็สายพ่นสามารถทำ พ่นแบบ delay เป็นศูนย์ได้แล้วนะก็คือพ่นได้เรื่อยๆนะที่สำคัญบางคนก็ทำพ่นเบิ้ลได้นะซึ่งคลิปพ่นเบิ้ลผมก็เคยสอนไปแล้วว่าทำยังไงให้พ่นเบิ้ลได้บ้างนะแต่ตอนเนี้ยสำหรับเซตฟรีนะครับมันไม่สามารถพ่นเบิ้ลได้นะมันยังติด delay อยู่ประมาณ 30-40% นะเพราะงั้นก็ ลองไป หาดูกันได้นะว่าทำไงดีไปต่อยอดกันได้นะนี่เลย ของก็เหมือนเดิมฮะเป็นของฟรีนะที่แจกมาส่วนทาง enchant นะครับจะเป็น Rune Knight เวอร์ชันแรกนะก็คือจะเพิ่ม damage เกี่ยวกับการพ่นล้วนแล้วก็ลด delay อีก 5% ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ rune สายพ่นนั่นเองนะครับ สุดท้ายสายหอกนะครับสายหอกให้มาดู status กันก่อนละกันนะครับสายหอกผมจะเลือกหอกมานะครับแล้วก็เป็นการโจมตีกายภาพระยะไกลนะฮะ คล้ายๆแบบสายพ่นนะครับแต่ว่าสายพ่นเนี่ยเราจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ตรงเนี้ยสายหอกจะดีอย่างหนึ่งก็คือเราได้ทั้งเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็ได้ทั้ง attack ด้วยนะครับได้ทั้ง ATK ด้วยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ตีกายภาพระยะไกลด้วยนะครับอันนี้ก็ข้อได้เปรียบของสายหอกนะครับสำหรับชุดนะอื่นๆก็เหมือนเดิมฮะนี่ฮะก็เซตฟรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีนี่ฮะ enchant นะครับเป็น rune stone นะ rune knight stone เวอร์ชัน2นะครับก็เพิ่ม damage 100 Spear อีก 30% นะเมื่อใส่กับนี่3ชิ้น ชิ้นเดียวแหละผมว่าชิ้นเดียวอันอื่นก็อยากใส่แล้วก็ใส่ลงไปศึกษากันได้นะ ใส่คู่กันแล้วมันจะเพิ่ม damage ไง status นะครับผมจะเน้นไปที่ strength กับ dex นะครับอันอื่นๆก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะชอบอันไหนก็อัพลงไปนะเดี๋ยวเราไปดูในห้องซ้อมกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็มาถึงกันห้องไข่มดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆนะครับอันเนี้ยจะบอกว่าสายเนี่ยผมเล่นเป็นสายหอกแท้นะแบบอัพแต่หอกอย่างเดียวนะครับ skill ที่เราจะใช้เพียง skill เดียวก็คือ skill 100 Spear นะไม่มีอันอื่นแล้ว <laughs> ก็คือแรงที่สุดละมันได้หลายอย่างอันอื่นผมลองหมดละมันไม่แรงฮะอันนี้แรงสุดละเพราะงั้นก็ใช้มันอันเดียวนี่แหละง่ายๆ ก็ buff ก็ไม่มีอะไรนะมี Spear Dynamo กับ Aura Blade นะครับนอกนั้นก็อยาก buff อะไรก็ buff ไปฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่า rune โทริซัสมีผลกับ Hundred Spear ไหมเดี๋ยวมาดูนะ ว่าหอกจิ้มแค่ไหน เอ้ยหอกตีหมู่และจิ้ม180,000ฮะ หอกปกติจะมี cooldown อยู่ประมาณเดี๋ยวผมอิงเองหน่อยแล้วกันจะได้เห็น หอกปกติจะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ3วินะแต่ว่าพอใส่หอกนี้เข้าไปนะนี่เลย เนี่ย cooldown skill Hundred Spear ลดลง2วินาทีโคตรเวอร์ นี่แล้วของดีแต่เราต้องหา item ที่สามารถลด cooldown ได้อีก1วินะจะทำให้เราสามารถจิ้มได้รัวๆนะ ถามว่าแค่นี้รัวไหมก็ไม่รัวฮะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ในบรรดา3สายว่าสายนี้ดูน่าเล่นนะ ดูแบบดูฟาร์มสนุกนะครับ ยังไงล่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ ลองกิน rune ทูริซัสดู เพิ่ม damage อีก 30% จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูซิมันจะแรงขึ้นไหมเมื่อกี้180,000ใช่ไหม อ้าว190,000เลยฮะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ไม่แย่ฮะไม่แย่นี่ฮะ นี่คือสายหอกนะ เป็นไง มันไหมมันไหม นี่คือ item ฟรีนะครับนี่เลยผมให้ดูนี่ก็คือเนี่ยเหมือนกันไม่มีอะไรนะ ตามที่ผมแนะแนวไปทีแรกแหละก็มันดูน่าเล่นทุกๆกว่าทุกๆสายใช่ไหมล่ะผมก็คิดอย่างนั้นนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปคลิปกันดีกว่านะประมาณนี้แล้วกันนะให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ก็สำหรับรูนไนท์สายคีนะเรื่องหลักๆก็คือความชิลนะครับความ ตีมอนปิดมอนไวนะถ้าตีมอนแบบ1-1นะครับไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดาหรือว่า auto spell นะกับ Sonic Wave กับ Illusion Break นะตีธรรมดานะครับก็เรียกว่าปิดมอนไวเล่นสนุกนะเสี่ยง cri ยังไงก็มันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าข้อเสียนะข้อเสียคือเราสามารถตีมอนได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับเราไม่สามารถลากมอนมาแล้วก็ skill อลังการงานสร้างได้นะเพราะงั้นสายคีก็ทำให้เวลช้านะเพราะว่าตีมอนได้ทีละตัวนะสำหรับใครที่สนใจบอกว่าชอบเวลชิวๆคนเดียวไปเรื่อยๆก็แนะนำเป็นสายครีนะครับเพราะว่าเล่นสนุกแน่นอนครับ สำหรับสาย Edition Break นะบอกเลยว่าสำหรับงบฟรียังไงก็เล่นไม่ได้นะใช้คำว่าไม่ได้เลยนะครับ skill แรงก็ใช่แต่ก็ใช้คำว่าตีคีแล้ว auto skill ดีกว่านะเรียกว่าถ้ามากดทีละตัวทีละตัวยังไงก็ปิดมอนไม่ได้นะนอกจากว่าไปมอนแบบเวลน้อยๆเวล120 130อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เวลอยู่แล้วนะไม่รู้จะไปทำไมก็ไม่รู้นะสำหรับ Edition Break นะครับก็สำหรับคนต้องมีของเท่านั้นนะครับเรียกว่าถ้ามีของจริงจังเนี่ยเก่งแน่นอนนะแต่สำหรับตอนเนี่ย หรือว่าสายฟรีเนี่ยบอกเลยฮะว่าเล่นไม่ได้ครับไม่แนะนำเลยนะข้อดีก็คือ ถ้าครบเครื่องครบครันของครบปิดมอนไวแน่นอนอลังการงานสร้างแรงจริง ข้อเสียก็น้อยนะน้อยนะเรียกว่าน้อยนะครับ ถ้าของครบนะแต่ตอนนี้เล่นไม่ได้ฮะ สำหรับสายพ่นนะครับณปัจจุบันนะครับก็พอเล่นได้อยู่บ้างนะข้อดีของสายพ่นจริงๆเนี่ยก็คือการชนะธาตุมอนนั่นเองครับดันไหนเราชนะเราจะพ่นได้ถึง 200,000 เลยนะดันไหนที่เราแพ้ธาตุอาจจะพ่นได้เบาหน่อยเพราะงั้นก็ เลือกแหล่งที่เวลดีๆนะครับข้อดีหลักๆเลยนะแล้วก็อีกเรื่องนะฮะค่าป้องกันนี่เยอะมากๆแน่นอนเพราะว่าเราเน้นไปที่วิทกับอินนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดไม่ว่าจะเป็นมานายังไงมีบวกไลเวิร์ดด้วยยังไงก็ใช้ไม่มีหมดอยู่แล้วนะสามารถแทงได้อะไรได้นะครับเรียกว่าเป็นสายหนึ่งที่เลือดเยอะ ที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะ เพราะงั้น skill แรงตามเลือดนะครับนั่นแหละคือข้อดีสำหรับข้อเสียนะครับ ข้อเสียผมมองว่าถ้าเราไม่ทำ delay ให้เป็นศูนย์นะครับหรือว่า ไม่ทำ fix cast time ให้เป็นศูนย์แล้วก็พ่นเบิ้ลไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็รู้สึกว่า damage จะช้ากว่าสายอื่นนิดนึงครับแต่หลักๆก็คือ skill กว้างอลังการและชนะธาตุนั่นเองนะ สำหรับสายหอก Hundred Spear นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากเลยนะผมแทบไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพราะงั้นเท่าที่ดูจากสายฟรีแล้วบอกเลยว่าเป็นสายที่น่าเล่นที่สุดนะสำหรับผมนะครับเรียกว่าทั้งตีไกล ทั้งตีไกลทั้งแบบถึกด้วยเพราะว่าเราอัพค่า strength Dex แล้วเราก็ไปลงกับค่า Vit ก็ได้นะ เรียกว่าครบเครื่องนะสายนี้นะตีหมู่ตีไกลตีแรงมากๆแต่ข้อเสียน่าจะเป็นเพราะ ต้อง ทำแบบ perfect hit ให้ได้นะครับ ก็คือต้องทำไงได้ค่าฮิตต้องเยอะไว้ก่อนนะ ถ้าเราตีมิดเนี่ย ถือว่าแย่เลยนะครับ เรียกว่าทำอะไรมอนไม่ได้ด้วยความมันเป็น skill แบบ ปักหัวนะ ปักหมุดนั่นแหละ ไม่ใช่ skill เป็น AOE นะ เพราะงั้นมันก็เลยทำให้ ไม่สามารถตีบางตัวเข้านะเฉพาะธาตุผีนะครับ ก็ต้องหาอะไรมาเคลือบเอาแล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้ฮะ ก็สรุปนะครับสำหรับใครนะครับ ชอบเล่น Rune Knight สายไหนก็เล่นสายนั้นเลยฮะ จริงๆคลาส4ก็จะมี skill ต่อไปอีกนะ อย่าเพิ่งหมดหวังกันนะ ถามว่า สายฟรีเล่นได้ไหม อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ายากจริงนะ จริงๆ เรียกว่าทุกสายอาชีพนะ เรียกว่ายากเหมือนกันหมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าใครชอบสายไหนรักสายไหนไปสายนั้นแล้วกันนะ ไปอาชีพนั้นแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้สำหรับใครอยากได้ตัวที่ damage แรงๆ Rune Knight เนี่ย damage เบาสุดเลยครับไปเล่นอาชีพอื่นกันดีกว่านะ อันนี้ผมไม่ได้ปูแนวทางไปให้ไปเล่นอาชีพอื่นนะ หมายถึงว่าถ้าอยากได้ damage ที่แรงกว่านี้นะ อาชีพอื่นน่าจะเหมาะกว่านะครับสำหรับงบไม่เยอะด้วยนะ อันนี้ Rune Knight งบเยอะกับอาชีพอื่นรู้ งบเยอะ อาชีพอื่นก็แรงกว่าอยู่ดีนะ สรุปก็คือสำหรับ วันนี้นะครับมาแนะนำต้นแบบแล้วกัน ต้นแบบแนะนำแนวทางสำหรับ Rune Knight ทั้ง 4 สายนะครับ เรียกว่าใครชอบสายไหนก็เล่นสายนั้นนะ แต่สำหรับคนที่แบบไม่เติมจริงๆ กัดฟันสู้ชีวิตมากๆ ก็ดูๆแล้วสายหอกน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โอเคครับประมาณนั้นแล้วกันนะ ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่รู้ว่าจะได้ทำอีกเมื่อไหร่นะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะ บ๊ายบายฮะ ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาดูกันนะ
มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างคงไม่อาจเห็นได้ด้วยกันแต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world.